I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands up. Pense à moi, c'est très bien. J'étais dans la pop, mashallah. On fait le tour du monde,
นี่นะครับผมโทรศัพท์นะครับมาแล้วนะครับ ลูกค้าหลายคนนะครับ ทักเข้ามานะครับ ของเพิ่งมาถึงเลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ผม ตัวนี้ก็จะเป็น ขาวออกไข่ๆทองๆนะครับ ของผู้หญิงนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นดำล้วนนะครับ ผม ดำล้วนนี่ก็สวยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ที่เห็นเป็นอย่างนี้เป็นฟิล์มนะครับ ผมไม่ต้องตกใจนะครับ ผม งานของช่างเบลมือหนึ่งทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับสำหรับผู้ชายนะครับดำล้วนนะครับ ผม โอเคเดี๋ยวผมมา test ให้ดูนะครับ อันนี้ test หลักการใช้งานเฉยๆนะครับ ส่วนคลิปสอนเราจะมีคลิปสอนให้นะครับ ว่าเล่นยังไงให้สวยนะครับ ตัวนี้เล่นได้จริงนะครับ ผม สวยงามมากนะครับ เสียงนิ่มด้วยนะครับ ผมเห็นไหม เปลี่ยนแบบลื่นๆเลยนะครับ ผมลื่นๆสวยๆเลยนะครับ ที่ทำอย่างนี้ก็คือให้ดูหลักการใช้งานเฉยๆนะครับ ส่วนคลิปสอนเราจะมีต่างหากนะครับ ว่าเล่นยังไงวางยังไง ลักษณะการเล่นเล่นยังไงนะครับ ผมนี่นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับของผู้หญิงนะครับ ผมสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ สินค้าทุกตัวของช่างเบลมีรับประกันนะครับ ผม นะครับ จะสิ้นปีแล้วนะครับ ผมจะสิ้นปีแล้วนะครับ ทักเข้ามานะครับ ทางร้านมี จัดโปรโมชั่นให้นะครับ ผมสนใจก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถาม